นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมอ่าสวนสาธารณะค่ะ มีดอกกระเจียวด้วยพี่น้องโอ้สวยงามจังเลยนะคะรำเสร็จฮ้อนปะคะนางรำฮ้อนปะ
มากเลยค่ะ
เออนะ
ทั้งร้อนทั้งหิวค่ะ
<laughs> นะคะ อันนี้ก็ นะคะ ตอนนี้ก็มายืนพักนะคะ ตอนนี้ อ่ายืนพักกันอยู่พี่น้องฮ้อนหลาย นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครงการปรับปรุงทางเท้านะคะ ข้างสวนสาธารณะจ้ะ นะคะ
ลงหายแถวประมาณ
นะคะนะคะ นั่งพักฮ้อนกันพี่น้องนะคะระหว่างรอรถ ไปอ่ะ